เมื่อการคัดสรรอัจฉริยะภายในประเทศจักรวาลกันวูเพิ่งสิ้นสุดลง ณ อีกฟากหนึ่งอันห่างไกล ยังมีประเทศจักรวาลป่าเถื่อนกำลังดำเนินการคัดเลือกภายในของตนต่อไป ประเทศนี้ได้ชื่อว่า ป่าเถื่อน เพราะว่ามีมนุษย์สองเผ่าพันธุ์ที่ทรงพลังกว่าสายเลือดใดในห้วงจักรวาล ได้แก่ เผ่ามังกะและเผ่าหวงเสิน ทั้งสองเผ่าอยู่ใน10อันดับแรกของมนุษย์ทั้งจักรวาล แม้ปราศจากการฝึกฝนใด ๆ พวกเขาเมื่อเติบใหญ่ย่อมกลายเป็นระดับเจ้าดินแดนได้อย่างง่ายดาย สืบทอดสายเลือดอมตะ ซึ่งช่วยให้เกิดยุคสมัยที่อำนาจไร้ขีดจำกัด เคยมีเจ้าพิภพองค์หนึ่งล่วงล้ำไปลักพาตัวทารกแห่งเผ่ามังกะไป แม้เขาจะหลบซ่อนในมิติอันปลอดภัย แต่ทันทีที่ถูกค้นพบ ทหารอมตะแห่งดาวมังกะ ก็บุกยึดและยุบองค์กรของเขาทั้งสิ้น แม้แต่ผู้อาวุโสอมตะสององค์ที่คุ้มกันก็ถูกสังหาร เจ้าพิภพผู้นั้นถูกจับควบคุมและทรมานนานนับหลายล้านปี จนวันสิ้นอายุขัยมาถึง เขาจึงสิ้นใจอย่างอนาถ ผู้ใดกล้าล่วงล้ำทารกแห่งเผ่ามังกะ ต้องตายอย่างสยดสยอง ใครแตะต้องทารกเผ่าห่วงเสินก็จะถูกฆ่าตัดทุกไม่ปราณีเช่นกัน คนเผ่ามังกะและเผ่าหวงเสินถือว่า การตายในสนามรบคือเกียรติยศสูงสุดด้วยแท้ แต่หากศัตรูล่วงละเมิดทารกผู้บริสุทธิ์ นั่นย่อมปลุกเปลวเพลิงแห่งความแค้นขึ้นในสายเลือด บ้านเกิดของเผ่ามังกะคือดาวมังกะอันกว้างใหญ่ ดินแดนเทพเจ้าที่ปกคลุมด้วยปราสาทรูปวงรียิ่งใหญ่ยากจะจิน ทหารยามณประตูทางผ่านล้วนเป็นระดับจักรวาลทั้งสิ้น ขอแสดงความยินดีฝ่าบาท เจ้าพิภพสององค์โค้งคำนับอย่างเคารพ ในใบหน้าวีระกาลสีเงิน เจ้าชายน้อยแห่งเผ่ามังกะ นั่งท่ามกลางโต๊ะอาหาร ขณะที่ผู้ติดตามทั้งสอง เปล่งน้ำเสียงยินดีประสาน เจ้าพาพรรคพวกไปคัดเลือกภายในของจักรวาลกันบูสำเร็จหรือฝ่าบาท เจ้าชายน้อยหยุดคำพูดเพื่อเคี้ยวเนื้อย่างบนลิ้น พลางเหลือบมองด้วยแววคารม ก็เพียงได้ช่องในรายชื่อเท่านั้น ของสามัญท่านไม่ต้องถือสาหาความให้มากเรื่อง เจ้าพิภพทั้งสองหัวเราะในลำคออย่างอารมณ์ดีฝ่าบาท ประเทศจักรวาลกันวูเพิ่งคัดเสร็จสิ้น อัจฉริยะอันยิ่งใหญ่อย่างรงจุน จากเรือนชื่อดังของพวกเขา ทรงอภิมหาพละกำลังจนสามารถทะลวงกฎกำเนิดพื้นดิน และกฎกำเนิดอวกาศ จนบังเกิดภาพสะท้อนอีกหนึ่งร่างในอากาศ เจ้าชายน้อยลูบท้องพลางขมวดคิ้ว ภาพสะท้อน บิดเบือนอวกาศจนเสกให้มีสองร่างได้หรือ นี่มันไม่ใช่เรื่องง่าย แม้แต่ระดับกฎกำเนิดเบื้องต้น แม้จะเล่าขานดากเย็น รงจุนคนนี้ก็เป็นดั่งปรากฏการณ์เช่นนั้นจริง ๆ อีกทั้งเขามีเป้าหมายสูงลิ่ว ว่าสักวันจะก้าวสู่เบอร์หนึ่งทั่วทั้งจักรวาล เจ้าชายน้อยวางช้อนลง พลางพึมพำอันดับหนึ่งจักรวาลทั้งหมด แม้ข้าเป็นราชันเผ่ามังกะแห่งอัจฉริยะก็ดูเป็นเรื่องผงผางเกินไป แต่ท่านพ่อเจ้าพิภพแห่งภาคบอกว่า ยังมีอีกคนชื่อรงจุน พลังทรงพลังดุจอัจฉริยะระดับ 10 อันดับแรกของจักรวาลกันวู แม้เขาจะปรากฏตัวในช่วงท้าย คนนี้ก็กล้าแข่งกับรงจุนได้ ราชันราชาสององค์มองหน้ากัน อีกคนหรือ ใช่ฝ่าบาท ถึงเขายังเป็นรองรงจุน แต่ตลอด 3 ปีผ่านไป พัฒนาการของเขาเร็วจียิ่งกว่าใครในการหมู่เสียอีก เจ้าพิภพฝ่ายแรกกล่าวพลางก้มหัว เจ้าชายน้อยจึงลุกขึ้น ยิ่งข้าได้ยินถึงสองสายเลือดทรงพลังนี้ปฐพีใดในจักรวาลก็ไม่อาจข่มขี่มังกะหวงเสินและไม่อาจประมาทพลังแห่งรงจุนหรือรงสิงได้ทั้งสิ้นฝ่าบาทโปรดทรงไว้เถอะว่า หากท่านหมายศึกใหญ่ในรอบอัจฉริยะจักรวาล ท่านทั้งสองล้วนเป็นศัตรูสำคัญ ทั้งสองเจ้าพิภพโค้งคำนับครั้งสุดท้าย ก่อนแยกย้ายกันออกไป ในห้วงเทพอันกว้างใหญ่ ผู้รู้ร่วงกฎกำเนิดพื้นดินและกฎกำเนิดอวกาศ ต่างยกย่องรงจุนในฐานะอัจฉริยะที่ทรงพลัง จนใครๆต้องเกรงขลาง ขณะเดียวกันก็จับตามองรงศิลป์ผู้พัฒนาตนจากเพียงอัจฉริยะระดับ 10 อันดับแรกของประเทศกันวู กลายเป็นคู่ปรับของอัจฉริยะแถวหน้าระดับจักรวาล คืนก่อนวันดวลครั้งสุดท้าย ณท้องบัลลังก์อันเข้มขลัง มีอมตะผู้ทรงอำนาจสียืนรายล้อมรัศมีประดุจป่าคำราม ณ วันนี้อัจฉริยะ 1,000 องค์ จาก 818 ประเทศจักรวาลกันวู จะได้ประลองในสนามประลองสุดยอด เสียงก้องดังกระหึ่ม บัดนี้ขอประกาศให้ภพภูมิเหล่านี้ที่ไม่ใช่จากพื้นที่ลับกันวูก้าวออกมาเดินสู่ตลาดเลือดผู้กล้า อมตะทั้งสี่ก้มกราบ ก่อนแต่ละองค์แยกย้ายจากไป เหลือเพียงเสียงสะท้อนในท้องยิ่งใหญ่ ปีจีน 2069 วันแดงการดวลครั้งสุดท้าย ณ โรงประลอง 00001 อันกว้างสุดลูกหูลูกตา อัจฉริยะ 1,000 องค์แห่งกันวู เรียงรายอยู่ท่ามกลางฝุ่นหมอก พันทรงออร่าเต็มเปี่ยม รงเฟิงสวมชุดเกราะสีเทาเข้มยืนสงบนิ่ง ถือไม้เท้าลองสีดำเข้ม ขนาดราวหอก ดวงตาไร้สีหน้าใดๆ แผ่รัศมีเย็นฉินปิงจากกระสวยเมฆดำ รอบตัว จู่ๆ เสียงเรียกดังกระหึ่ม รงเฟิง รงเฟิง ฝูงอัจฉริยะโห่ร้องพร้อมกัน ท่ามกลางเสียงสะท้อนจนปฐพีสั่นสะเทือน จอมทัพไร้เงาร่างหนึ่งปรากฏตัวณจุดศูนย์กลาง สายเลือดเขาทมิฬผสมผสานดวงตาสีเลือด จักรวาลทั้งใบแทบลดตัวจนเท่ามด รงเฟิง มาประลองกันเถิด เสียงทุ้มหนักสั่นสะเทือนโค้งกระดูก รงเฟิงยกไม้เท้าลองขึ้นเบาๆ เริ่ม แสงทองเจิดจ้าพุ่งประทะกับรัศมีอำนาจเปลวเพลิงของคู่แข่ง ในห้วงเสี้ยววินาทีผืนผ้าสนามประลองราวถูกปาดให้ขาดกระจุย การประลองสุดท้ายของชาติกำเนิดสองยอดมนุษย์ทวนทัพอำนาจ รงจุนและรงเฟิง เกิดขึ้นณบัดนี้
โลกทวีปเอเชีย ฐานหยางโชของจีน เช้าตรู่หลัวเฟิงก้าวขึ้นไปบนสตรีเมฆามืด และกลายเป็นลำแสงสีทองแล้วหายไปในขอบฟ้าตะวันออกทันที กลางอากาศเหนือทะเลตะวันออก หลัวเฟิงยืนอยู่บนสตรีเมฆามืด มองไปทางทิศตะวันออก ดวงอาทิตย์สีแดงซึ่งสาดแสงเผาผลาญค่อยๆโผล่พ้นขอบฟ้า หลัวเฟิงครุ่นคิด อาวุธวิญญาณระดับ 5 อันนี้ ต่างจากอาวุธวิญญาณระดับ 3 อย่างแน่นอน เขาหรี่ตามองกระสวยเมฆามืดที่อยู่เบื้องว่าง นี่ซื้อมาจากการประมูลจักรวาลกันวู่ครั้งล่าสุด ซึ่งจัดขึ้นทุก 3 ปี ครั้งแรกปลายปีพศ 2065 ครั้งนี้ปลายปีพศ 2068 เขารู้สึกว่าจ่ายไปคุ้มค่ายิ่งนัก กระสวยเมฆามืดหนึ่งลูกกับผลไม้น้ำพองสองผลทำให้ฉันเสียเงินไปหลายสิบองค์ประกอบผสม หลัวเฟิงถอนหายใจ โชคดีว่าน้องชายลงทุนไว้เยอะจึงยังมีเงินเหลือ ตลอด 3 ปีมานี้ เขาเองไม่เคยได้กำไรจากสนามประลองเลย แต่โชคดีน้องชายของเขา สิ่งที่เรียกว่าหลัวหวา ก็สามารถต่อยอดเงินทุนจนเพิ่มขึ้นเป็นกว่า 200%แม้ธนาคารใหญ่ ๆ หรือกองทุนเฉพาะทางระดับจักรวาลยังต้องอาย หลัวเฟิงจึงมั่นใจว่า ด้วยวิธีการลงทุนแบบนี้ ฉันจะไม่ทำงานพนักงานธนาคารเด็ดขาด เขาสะกิดต่อ สัตว์ร้ายเขาสีทองของฉันเป็นระดับจักรวาลเกรด 7 ส่วนเถาวัลย์เมฆาสัมผัสก็ระดับจักรวาลเกรด 6 สำหรับโคลนนิ่งเผ่าโมซา ฉันยังแทบไม่รู้อะไรเลย แต่ทุกอย่างต้องใช้เงินมหาศาลทั้งสิ้น ต่อจากนั้นหลัวเฟิงหย่อเข้าเครื่องยานรูปจานสีน้ำเงินมืด ดำดิ่งเข้าสู่ชั้นบรรยากาศ ทะลุผ่านชั้นเมฆาและแนวไฟศึกษาขั้นสูง มุ่งตรงไปดาวอังคาร บนดาวอังคาร ยานทรงสามเหลี่ยมสีดำลงจอดในหุบเขากว้างใหญ่ ภายในเป็นห้องพักผ่อนแสนสะดวกสบาย หลัวเฟิงนั่งไขว่ห้า หลับตา แล้วแยกจิตสำนึกเข้าสู่โลกภายใน ในโลกภายในนั้น ทวีปทองคำปกคลุมไปด้วยหมอกสีทอง มีภูเขาและแม่น้ำไหลไม่รู้จบ ราวกับภาพฝัน สัตว์ร้ายเขาสีทองตัวมหึมายาว10 ลี้ เงยหน้าขึ้น เลือบตามอง ฉัน ใกล้แล้ว ไข่สีทองรูปวงรีค่อยๆ แตกร่อนลงเป็นคริสตัลสีดำ 1281 แผ่น ตลอดพื้นผิวนั้นมีลวดลายสีทองสลักซับซ้อน นั่นคือคริสตัลแห่งชีวิต แกนกลางของเผ่าโมซา ปรากฏ พลังงานสีดำไหลกรูออกมาจนบังแดด พื้นที่ทั้งหมดสั่นสะเทือน โครม มีหลัวเฟิงเต็มโลกภายใน ทั้ง10,000ร่าง พุ่งทะยานซ้อนกันเป็นภาพสะท้อนอันงดงาม สุดยอด หลัวเฟิงเป็นเสียงกรวนฟื้อพราโมซาให้ความรู้สึกเสมือนปลาในน้ำแห่งอวกาศ จากนั้นเขากดปุ่มสลับ ร่างโคลนนิ่งกระเด็นกลับ หลัวเฟิงสวมชุดเกราะสีแดงเข้มปรากฏทันที ความรู้สึกหายไป ทุกอย่างปกติ ดวงดาวนั้นยังเป็นวงโคจรเดิม ลมอวกาศหยุดนิ่ง พลังเงียบสงัด กลับคืน หลัวเฟิงสวมชุดแดงขยับมือ ปลดมือ เติมจิตสำนึกมั่นคง กลุ่มโมซาเป็นเผ่าฟอร์แมตพลังงาน วิญญาณของมันคือคริสตัลไม่มีพลังวิญญาณในตัวเอง พวกมันจึงใช้พลังชีวิตอวกาศได้เต็มที่ แต่สแกนพลังวิญญาณไม่ได้สักนิด เขาส่ายหน้า เลือกใช้ร่างโมซาก็จริง แต่สนามแข่งอัจฉริยะห้ามใช้วิญญาณชีวิตของโคลนเผ่า จริง บาบาต้าร่างจิ๋วกล่าว โคลนนิ่งเผ่าโมซา ไม่มีพลังวิญญาณสักหยด จะไม่ผ่านการสแกนให้เปิดบัญชีระดับ 5 ดาวที่ครูทิ้งไว้ หลัวเฟิงตาโต นั้นต้องเป็นไปไม่ได้ อย่าโลภมาก บาบาต้าดุเสียงเข้ม คุณเองก็มีอาสูรเขาสีทอง สายเลือดชั้นสูง ไว้ควบคุมพลังวิญญาณเต็มที่แล้ว อย่าไปคิดเรื่องบัญชีมากเกินไป หลัวเฟิงถอนหายใจ หัวเราะรับ ได้ครับ งั้นฝึกต่อไป ต่อจากนั้นทั้งคู่เคลื่อนกลับสนามประลองในเครือข่ายจักรวาลเสมือนจริง ณ โรงฆ่าสัตว์ในภูเขาลังกองดำ บาบาต้ายกมือสร้างโรงงานเครื่องจักรอันหลากหลายผุดขึ้นราวกับรังผึ้งเต็มพื้น นี่คือเทคนิคร้อยไหมหมื่นเส้นระดับแรก ทดสอบให้คว้าลูกบอลแดง 3,189 ลูก โดยไม่โดนกับดัก machine สักดอก หากสำเร็จ ถือว่าเลื่อนขั้น หลัวเฟิงพยักร่ายจับไม้เท้ายามเย็นชินปิง พร้อมฝึกบินผาพูดกี่หนังพันเครื่องกล หลบ บาบาต้าตะโกน ลูกบอลแดงล่องลอยสลับกับกับดักหมื่นดอกรอบตัว ต้องว่องไวยิ่งขึ้น ผ่านไปหลายนาที หลัวเฟิงยังคงถูกแทง ถูกชน จึงล้มเหลว คุณยังขาดความว่องไว บาบาต้าดุดัน กลับสู่โลกจริง ไปเปลี่ยนร่างโมซาเป็นอสูรเขาสีทอง ฝึกพื้นที่สมบูรณ์ หลัวเฟิงยิ้มรับ แล้วแปลงร่างเป็นอสูรเขาสีทอง7ลี้ กระโจนกลับดาวอังคาร บนดาวอังคารทรายแดนคลุ้ง อสูรมีเขาสีทองตัวเล็กโบยบินกลางพายุทราย พลังงานอากาศเทกระจาด มันโคลนนิ่งตนเองจนครบ9ร่าง พร้อมต่อยอดความเร็วแปลกประหลาด กระหน่ำฝึกซ้ำหลายร้อยรอบ ตุลาคมพศ 2070 เหลือเวลาไม่ถึง 2 เดือนให้การประลองอัจฉริยะขั้นสุดยอดอีก 1,008 ประเทศในเครือข่ายจักรวาลเสมือนจริงจะเปิดฉาก ทั้งรงจุนและหลัวเฟิงกำลังเร่งฝึกฝนกันคนละทาง บาบาต้ายังคงคุมเกมอย่างไม่ลดหลั่น และหลัวเฟิงก็กระโจนกลับโลกจริงสู่สนามประลองต่อไปโดยไม่หยุดพัก
ปีจีน 2070 วันที่ 5 กันยายน เช้าตรู่เสียงสายลมเย็นพัดผ่านบ้านหลังเล็ก ท้องฟ้าเหนือฐานหยางโจวยังมีหมอกบางคลอเคล้าแสงสว่างแรกของวัน หลัวเฟิงก้าวขึ้นไปยืนบนระเบียงบ้านของตนเอง เหยียดหลังตรง สูดลมหายใจลึกๆ ก่อนจะปล่อยออกช้าๆ ดวงอาทิตย์สีแดงเข้มกำลังส่งแสงอ่อนๆลอดผ่านขอบฟ้า แม้จะยังอยู่ในฤดูร้อน แต่ไอหมอกในยามเช้าก็ยังเย็นจับใจ ตื่นเช้ามาชมพระอาทิตย์ขึ้นแบบนี้ ขอให้มีพลังตลอดวันนะ ซุยซินเดินออกมาในชุดนอนลายหยก เธอยกมือปัดผมเบาๆ ก่อนจะมองหน้าสามีด้วยหางตาอิ่มสุข หลัวเฟิงหมุนตัวกลับ พลางยิ้มเมื่อได้เห็นสายตาเป็นห่วงของภรรยา เขายกมือข้างหนึ่งโอบไหล่ซุยซิน ก่อนจะกระซิบเสียงอ่อนว่า ขอโทษที่มันฝึกจนละเลยเวลาบ้าน ฉันสัญญาว่าจะพยายามแบ่งเวลาให้ดีขึ้น ซุยซินเขินแดงที่ปลายกรอบหน้า แตะมือหลัวน้อยหนึ่งที คุณไม่ต้องขอโทษขนาดนั้นหรอก ฉันเข้าใจดีว่าช่วงนี้เหลือเวลาอีกไม่กี่วันก็ต้องไปแล้ว คนเก่งแบบคุณมีงานรัดตัวเต็มไปหมด หลัวเฟิงหันกลับไปจับจ้องขอบฟ้าทางทิศตะวันออก พรุ่งนี้เป็นวันเปิดศึกสุดยอดอัจฉริยะครั้งที่ 4 แล้ว เขาตั้งท่าวางมือบนราวระเบียง แววตาเต็มไปด้วยความจริงจัง อัจฉริยะนับล้านจาก 1,008 ประเทศในเครือข่ายจักรวาลเสมือนจริง จะมาประชันกันณที่แห่งนี้ สถานที่เดียวที่รวบรวมผู้ก้าวผ่าน ประตูแห่งกฎกำเนิดมากที่สุด ซุยซินยืนซ้อนหลัวเฟิง มองชายคนรักอย่างรู้ใจ ฉันรู้ คุณฝึกมาอย่างหนัก ไม่ต้องกลัว ฉันจะรอคุณกลับมาทุกวัน หลัวเฟิงโอบเธอเข้ามาในอ้อมแขน พลางพึมพำเบาๆ ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างเสมอ ภรรยา แดดอ่อนเวลาสาย ทะลุผ่านเมฆมาเป็นริ้ว หยาดแสงวาวับบนพื้นไม้ระเบียง ดวงใจสองดวงสื่อถึงความอบอุ่นและแรงเชียร์ที่รอคอยอยู่เบื้องหน้า เช้าวันรุ่งขึ้น ณ เกาะลอยน้ำภูเขามังกรดำ สถานที่รับสมัครอัจฉริยะ 1,000 คนจากจักรวาลกันวู่ หลัวเฟิงปรากฏตัวขึ้นด้วยท่วงท่าช่างเปี่ยมพลัง เดินตามทางกว้างที่ปูด้วยแผ่นหินโบราณ รายล้อมด้วยโคมลอยและธงสัญลักษณ์ประเทศจักรวาลกันวู่ บรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงเรียกชื่อและเสียงเชียร์จากอดีตคู่แข่งมากมายที่ต่างมารวมตัวกันอีกครั้ง หลัวเฟิง มาทางนี้เลย นักรบระดับจักรวาลในชุดเกราะสีเงินส่องแสง ยิ้มทักพร้อมชูมือเชื้อเชิญ เขายิ้มตอบ โค้งคำนับเล็กน้อย ก่อนก้าวต่อไปอย่างมั่นคง ภายในลานกว้างสูงส่งรายล้อมด้วยตึกราฟ้าจำนวน 1,008 หลัง แต่ละหลังเป็นตัวแทนของหนึ่งประเทศในเครือข่ายจักรวาลเสมือนจริง อัจฉริยะจากกันวู่ได้กระจายไปยังอาคารลำดับที่ 0825 ซึ่งเป็นอาคารรับสมัครอัจฉริยะประเทศนี้ หลัวเฟิงเดินผ่านประตูโค้งทองคำ ด้านในเงียบสงัดกว่าที่คิด มีเพียงเสียงฝีเท้าบนพื้นหินก้อนใหญ่ และเสียงหัวใจเต้นระรัวในอก คุณหลัวเฟิงครับ เชิญฝึกซ้อมที่ห้องด้านใน เจ้าหน้าที่รับเชิญในชุดขาว ตั้งท่ารับคารวะ ขอบคุณครับ หลัวเฟิงพยักหน้าเบาๆ ก่อนก้าวเข้าไป ห้องฝึกซ้อมเป็นโดมกระจกทรงกลมกว้างขวาง ผนังรอบทิศทาง ฉายภาพท้องฟ้ายามค่ำคืนพร้อมดึกดำบรรพ์ของกาแล็กซี่ พื้นสนามสลับแสงเงาประหนึ่งอวกาศจริง เพียงแค่ย่างก้าวแรก ในห้องมีอาณาเขตพลังงานกว้างราวสเตเดียม ไม่มีขอบเขตทางกายภาพ แต่สัมผัสได้ถึงแรงขับที่กระจายออกทุกทิศทาง
สู้ดี สายลมเคลื่อนไหวทิศทางอวกาศปรากฏขึ้น หลัวเฟิงยืนตรง สายตาจับจ้องไปยังจุดกึ่งกลางห้อง ฝ่ามือวางบนไม้เท้ายันชินปิง แสงสีทองอ่อนพุ่งแผ่ เริ่ม บาบาต้าร่างจิ๋วในชุดดำสาดพลังสั่งการ ทันใดนั้น ภาพสะท้อนร่างอสูรเขาสีทองนับสิบปรากฏขึ้นรอบหลัวเฟิง ทั้ง10ร่างเคลื่อนไหวสอดประสานราวพายุพลังงาน พุ่งทะลุผ่านช่องว่างมาทิศทางต่างๆ มันรวดเร็วจนเหลือเชื่อ หลัวเฟิงคำราม ก้าวเท้าเบาๆบนกระสวยเมฆมืดพุ่งหลบวงแหวนของภาพสะท้อนอย่างคล่องแคล่ว เป้งเป้งเป้ง เข็มหนึ่งหลายเล่มพุ่งชนผิวอากาศก่อเป็นสะเก็ดแสงเล็กน้อย แต่เขาสะบัดตัวออกทันทีไม่ให้ถูกโจมตี เยี่ยมมาก นี่คือฝึกขั้นสองของเทคนิคพันเส้นด้าย บาบาต้าตะโกนด้วยความยินดี คุณหลัวเฟิงต้องคว้าลูกแก้วพลังอาร์คสีแดง 3,189 ลูก ก่อนที่สายฝุ่นจักรวาลจะปิดล้อมคุณให้สำเร็จ หลัวเฟิงก้มศีรษะรับคำ พร้อมกรอกตามองลูกแก้วสีแดงที่ลอยเรียงเป็นแนว พลังโคจรเป็นวงแผ่ซ่านดังก้อง บุ้ม พายุสะท้อนของเผ่าโมซาถูกบีบอัดเป็นแสงทรงกลม พุ่งกราดไปทั่วทั้งห้อง แต่หลัวเฟิงควบคุมกระสวยเมฆมืดบินทะลุผ่านเส้นทางเงียบสนิท ผ่านไปหลายอึดใจ ลูกแก้วที่ 230 ถูกเขารีบคว้ามาให้สัมผัส แต่เครื่องจักรพันดอกตอบโต้รวดเร็ว เส้นด้ายเหล็กเกือบพันเส้น สานเป็นตะข่ายหนาทึบ สุดท้ายเขาพลาดและถูกสะเก็ดสายไฟทำร้ายเล็กน้อย พลาดอีกแล้ว บาบาต้าหมุนตัวถือลูกแก้วบนฝ่ามือ โกรธตาแดง คุณยังขาดความคล่องแคล่ว กลับสู่โลกภายนอก เตรียมแปลงกายฝึกพื้นที่สมบูรณ์ หลัวเฟิงถอนหายใจยาว แต่แววตากลับฉายความมุ่งมั่น รับทราบ ทันทีที่คำสั่งนั้นจบ เขาปล่อยพื้นที่สมบูรณ์ ปฏิทินแห่งอวกาศก็เปิดออก พรมแดนอวกาศมืดสนิทมีเส้นสายเรืองแสงรอบตัว หลัวเฟิงเปลี่ยนกายเป็นอสูรเขาสีทองสูง10 ลี้ ตาเปล่งประกายพลังจักรวาล ร่างวิ่งทะยานกลางอากาศจนเกิดภาพสะท้อนก้าวร่างซ้อนคลื่นพลังงาน เร็ว ยืดหยุ่น ไม่สิ้นสุด เขากระพือปีกเกล็ดท้ายอย่างคล่องแคล่ว ย้อนรับพลังไหลเวียนอันไร้กรอบ ลมอวกาศครุขระดังกึกก้อง เส้นทางกลางอากาศโฉบเฉี่ยวประดุจสายฟ้า ผ่านไปวันเวลา หลัวเฟิงสลับกายกลับมนุษย์ ค่อยๆ ปลดพื้นที่สมบูรณ์ ยกมือปัดเหงื่อเล็กน้อยที่กกกองหู การฝึกอวกาศเพิ่มขึ้นหลายเท่า แต่ยังไม่ถึงระดับสุดยอดของการเคลื่อนย้ายไกล เขาหรี่ตา ในใจรู้ว่าร่างอสูรเขาสีทองคือร่างที่เหมาะสมที่สุด เมื่อรวมกับพันเส้นด้ายแล้ว จะช่วยให้เขาก้าวข้ามขีดจำกัดได้เร็วขึ้นแน่นอน เช้าแล้ว ต้องรีบกลับไปเตรียมจุดฝึกอีก หลัวเฟิงพูดกับตัวเองพร้อมยิ้มมุมปากพร้อมความมั่นใจ 10 วันสุดท้าย ก่อนดวลจุดสุดยอด ฉันจะไม่ยอมพลาด แล้วเขากลายเป็นแสงสีทอง ทะลุผนังกระจกอวกาศหายลับไปยังโลกภายนอก ทิ้งไว้เพียงความทรงจำว่า การฝึกร่วมสองกฎกำเนิด และสองเทคนิคบิน จะบ่มเพาะให้เขาแข็งแกร่งพอสำหรับวันแห่งการประชันอัจฉริยะขั้นสูงสุดในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า